พี่ก็ไม่มี
When you back bro tomorrow ครับ พี่รู้จักคนชื่อริชี่ป่ะ เขาเป็นพี่ชายของเบกกี้ พี่มางสวัสดีครับ
มันมีข้าวอยู่นะหอมมาก
อาบน้ำแล้วเหรอ
กลับแล้ว แต่ว่าลืมเอาชุดนอนมาก็เลยใส่ชุดออกกำลังกาย แต่จริงๆอะแพลนว่าพรุ่งนี้อะจะไปฟิตเนสไปไหม
มีเวลาเหรอ
มี พรุ่งนี้เขานัดไม่ได้เช้ามาก ใช่ไหมพี่โก้
ไม่ได้เช้ามาก
ปกติก็ตื่นไม่ได้เช้ามากอยู่นะ
ไม่ก็ วันนี้กินเยอะ
แต่เธอกินเยอะนะพี่เล็กบอก
ใช่อืม
อยู่
พี่เล็กก็กินเยอะ
ไหนดูดิ
เฮ้ย ร่างบรุมๆที่ทุกคนเห็นมันหายไปแล้ว
ไม่หายหายไปแล้วเหรอ
ตอนนี้มันกลายเป็นเป็นลูกบอลไปละ
ไหนทำอะไรเอากิน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไม่บอก
สรุปพี่จะเอาสีแดงกับสีเขียว เอ้ย สีอะไรนะเหลือง
สีแดง
แล้วแล้วพี่จะทำไงวะแบบมันน้ำมันมีขวดเดียวอะ
เธอก็ไปน้ำห้องเธอมา
โทรขอไหมล่ะเราเอ่อ
เออโทรโทรมาหา
reception อะ ฉันที่สิบนาทีเองเหรอทำไมฉันเร็วจัง
อย่าไปเชื่อน้องมันทำไมหรอ
จริง ผมเร็วอย่างกับสายฟ้า ไหนวะ
ศูนย์ปะกดศูนย์ปะ
Housekeeping call yes lunch
อ๋อฉันเอาถุงเท้าใส่เพราะว่าพรุ่งนี้ไปซื้อถุงเท้ามาให้
เราต้องกด call center ปะ
กดศูนย์เลยคะ
ศูนย์เหรอ
กดศูนย์กับหนึ่งเออมันน่าจะขึ้นอยู่นะหรือไม่ก็กดหนึ่งอะ
หัดโทรเองเนี่ยครั้งแรก
เออครั้งแรกอะ
ใครนะ คุณสั่งอาหารแบบนี้ได้ศูนย์ปะอ๋อ
มันขึ้นตืดตืดอะ
แล้วเราติดไหม
ก็อาจจะรอนะไหมล่ะ <laughs> ไม่รอหรอกหมายถึงว่า
ให้โอกาสเขาหน่อย
มันเป็นตื้อแบบที่จะมีคนรับหรือมันจะไม่มีคนรับ
มันแห้งปะล่ะ
ถ้าถ้ามีคนรับจะเป็นยังไง
ก็รอคนรับไง
ไอ้มันขึ้นแบบตืดตืดแล้วก็ยาว
อันนี้แบบสายไม่ว่างปะ
แล้วก็ตืดตืด
ถ้าไม่มีคนรับอาจจะเป็นตื้อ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 
อืมเธอมีเวลาเล่นกันมั้ง
เฮ้ยมันมีอืดแล้วไม่มีไม่มีสองรอบ
วิลเลียมเหนื่อยละขอดูหน่อย
Hello
โอเค
Can I have more water please?
สิบสองขวด
ฮะเอามันโหลดหนึ่งเลยเหรอ
วิลเลียมขอช้อนด้วยดิ
เขาตอบปะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือฝึกซ้อมเห รอ
So so you you have right?
อ๋อ
Okay. Uh,
มีต้องขอช้อนให้ด้วย
uh maybe can we do like three or four?
อิงก็ใช้น้ำนี้ต้มไปก่อน
Uh
Go as many as you can carry.
okay. Yeah, yeah, okay. Alright. Thank you. เขาบอกเขามีแค่สอง
ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเอ่ออะไรอ่ะผมไม่รู้เอ่อคนที่เขาหยิบน้ำให้อ่ะที่
อ๋อ
เขา
ที่เขาที่เขาคุมเรื่องไอ้ของแน่เขาไม่อยู่เพราะมันดึกเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เศร้าอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาน้ำก๊อกให้กิน
ก็น้ำนี้แหละ ไม่มาทำด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่ในนั้นให้
ไม่ก็ไปเอาน้ำห้องเธอมาสิ
รอแป๊บนึงได้ปะล่ะ
เธอมีป้าน้ำในห้องมีป้าน้ำกี่ขวด
มี มีขวดหนึ่ง
ผมก็มีผมผมกินไปครึ่งขวดเมื่อกี้แล้วก็เหลือขวดครึ่ง
แล้วห้องพี่มีกี่ขวด
ก็เท่ากัน
สองเหรอ
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินน้ำก๊อกอะไรต่อ
ไม่แต่ว่าห้องผมมีหก
เดี๋ยวพี่กินน้ำก๊อกไม่ต้องไปไหนแล้วแต่มันไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ห้องผมมีหกขวด
มีหกได้ไง
แต่กินหมดแล้ว
ฮะ
วิแล้วมัน
เฮ้ย กินน้ำเยอะเวอร์อะ
อุ้ยคนดูหมื่นสี่แล้วไม่หลับไม่นอนกันหรือไง
อาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้
พี่อยากหลับนอนเดี๋ยวเร็วเลยป่ะ
เออเป็นไปได้ พี่อยากอะไรนะ
พี่อยากหลับนอนละ
ปกติพี่ก็ไม่หลับนอนอยู่แล้ว
อย่าหลับ
เร็วนอนเร็ว
อืม
เบบี้
มาทำเองอีกกู
อ๋อ นี่ไงพี่เล็กบอกว่ามันสามารถไปกดได้สุดทางเดิน
แล้วพี่เล็กมาเดินมาบอกได้ไหมอะคิดถึงมากเลยอะ
พี่เล็กมาหน่อยได้ไหมพี่เล็กอยู่ไหน
เออพี่เล็กมาหาหน่อยได้ไหม
คิดถึงมากเลยอะ
เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์ไปให้
เออเออได้ได้
ไม่แล้วแหมแอปนอนเร็วนอนแล้วมาดูไลฟ์คอมเมนต์อยู่
อ๋อพี่เคลียร์มาถ่ายแน่เลยเขาถามว่าโปสเตอร์ห้องไหน
อ๋อเหรอ
พี่เคลียร์ไม่นอนหรอ
ทุกคนดูไม่นอนอะ
สองห้า สองห้าน้องไหนอยู่ จะเก็บใช่ไหมเติมมา เขาเก็บเบื้องหลังนะครับ
เบื้องหลังแบบเรียวๆ นี่ล้างหน้าแล้ว
อ๋อ
ล้าง
ทำงานมานี่
ใช่แล้วนะ
อืม
ถ้าทำงานไหน
ไม่แล้วตลกมาก
ล้างหน้า
ถ้าถ่ายซีรีส์เหรอ
ตอนตอนอยู่ใน gate ใช่ป่ะเดินลงไป gate คนเยอะมาก ก็เลยโอเคมีเวลาแหละก็เลยเข้าห้องน้ำไปล้างหน้า แล้วก็ล้างหน้าใช่ป่ะ
อืม
ออกมาเขาเข้าไปตามในห้องน้ำบอกว่า last passenger แล้ว
จริงเหรอ
เออ
ไม่ถึงห้านาที
ไม่ถึงห้านาทีอ่ะโล่ง
เอ็ดวิ่งเร็ว
ไม่ก็แปลว่าคนใน flight น้อยหรือเปล่า
คนเยอะแต่แต่หมายว่าเขาเช็คเร็วไง
โห
อ๋อ แปลว่า boarding ก่อนเวลาหรือเปล่า ใช่ปะ
หน้าขาวอยู่เลยอ่ะเขาเข้าไปเรียกแล้วอ่ะ
ที่ตรงเวลานะครับ เอ็ดออกมาก่อน
แล้วก็คือไปไปไปตามในห้องน้ำ
เออ
ว้าว
ไม่เขาเดินถือป้ายไง
อ๋อ
เขาน่าจะมา recheck ตกค้าง ซึ่งเราคือผู้โดยสารตกค้าง
พี เอส ยิ้มไม่ พี เอส ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
อุ้ยกุ้งแบบ
กล้อง
หึ
กล้อง
อ๋อ
วิลเลียมอะไรอร่อยปะ
แสงตกมาก หน้ากลมดิก
เราลอง
เออเปิดนี้ เฮ้ยอุ้ย amazing
อุ้ยแสงดีมาก
อะไรอ่ะ
อยู่ดีก็หน้าดีขึ้นมา
ไม่ ตอนแรกแสงตกหัวแล้วมันไม่หล่อ
พี่บอกว่าเปิดไฟแต่แรกไม่เปิด
พี่พูดเหรอ อ่ะ
อุ้ย คุณจักรามาดู
พี่จักรอยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่จักรอยู่ไหนพี่จักร
ดูไทย
อ้าว
สู้มา
อ๋อ ทำไมทิ้งเราล่ะ
อืม กินไหมคะ เรื่องกินไข่ไหม
ไม่กินครับแปรงฟันแล้ว ปากหอมมากดมไหม
เออ ไม่อยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ปากเหม็นมากดมไหม
อุ้ยมีคนมาขอห้อง
ไม่เป็นไรดีกว่าถ้าถ้าเหม็น
อะไรจะเรื่องจริงค่ะ ไหนสตาร์เลปิกมา
ไม่มูออนเหรอพี่เคียร์
พี่เกียวดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอ๊ะพี่เคียร์มามาพร้อมพีเอสนะ
อันนี้เสื้ออันนี้เสื้อ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เสื้อปีนี้ปะ
เสื้อปีที่แล้ว
ปีแล้วปีนี้สีขาว
อ๋อ
ใช่
ปีนี้ ปีนี้ยังไม่มี
ปีนี้ ปีนี้ยังไม่มีจ้า
ปีนี้ยังไม่มีเลยปีนี้รออยู่
อ๋อยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
ข้ามข้ามไหล
ข้ามข้าม
ครับ
ก็เลยค่าเค็มข้างหลัง
จริงๆตั้งแต่เปิดแล้วล่ะ ตั้งแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละ
ไม่เก็บเสียงนะครับอันนี้พูดไปเลย
ไม่เก็บเสียง
ไม่ไม่เก็บแล้วครับ
พี่ไม่ใช้ไม่ใช้เสียงอัน
แต่
อันนี้เก็บ
นี้
ก็เก็บอยู่ดี
อยู่
อ่า
หนูน้ำร้อนแล้วค่ะ
น้ำร้อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมทำให้
จ้า
วันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นที่ทำ
เอาแล้วสีแดง
อ๋อคืออะไรนะ
นี่สีแดง
จำไม่ได้
อันนี้พี่ไปเอาข้าวมา
เออว่ะวิลเลียมเซ็นเสร็จไปแล้วนี่หว่า
แล้วก็สั่งไง
ใช่
ไม่เสร็จหรอ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะเซ็นให้เสร็จภายในคืนนี้
ไม่ไม่ไม่
ทุกคน ทุก
ตอนตอนนี้
ทุก
ไม่ใช่คืนนี้ด้วย
กี่โมง
ทุกคนจะได้รับโปสเตอร์แน่นอนพรุ่งนี้ ผมจะเซ็นให้เสร็จภายในคืนนี้ก่อนไปนอน
แต่พรุ่งนี้ใต้ตาจะไม่ใช่แบบนี้
ไม่อะไรมี eye cream
แต่คนนี้เซ็นเสร็จไปแล้ว
ไอครีมเหรอ
eye cream จ้างจ้าง
อันไหนอันไหนเอามาดูดิ
ฮะ
อันไหนเอามาดูสิ
อยากมาให้ eye cream จ้างได้นะครับ
เอาให้อภัยเขาหรือเปล่า
เอามาร์กหน้าดีกว่า
มาร์กหน้า eye cream
เลเก้มาได้เลย
เล็กเก้เล็ก
พี่
ฉันอยากนอนแล้วอ่ะ
เก้เมื่อกี้เจอพี่เล็กหน้าห้อง
เล็ก
eye cream
เธอเขาไปกดน้ำมาให้
ว้า
อุ้ย
โปโป
พี่เล็กเซ็กซี่มาก
มาแล้วมาแล้ว
มามายังไม่เห็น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 
อะไรนะคะ
พี่เล็กทำไมไม่ใส่กางเกงในเอ้ย
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใส่กางเกงขายาว
ไอ้ยน้ำกินได้ปะ
น้ำกินได้ก็เอาน้ำมาให้ไงครับ
อุ้ย เอาทุกคนได้ไหม
น่ารักเกินไปป้า
พี่เล็กชาวเน็ตอยากเห็น
ไม่ได้ค่ะกูโป๊
อยากเห็นมากชาวเน็ตบอกว่าเนี่ยเต็มเลยบอกว่าไหนพี่เล็กเก้
เดี๋ยวพี่หนุ่มว่า เดี๋ยวพี่หนุ่มว่าชาวเน็ตคือพี่หนุ่มหรือเปล่าดูชื่อก่อน
จะนอนแล้วจะนอนแล้ว
นั่นแหละ
ไปนอนไปนอนเจอกัน
พี เอส ได้ครึ่งหนึ่งยัง
ยัง
แต่ผมเห็นเห็น
ยัง
ยังไม่ถึงครึ่ง
พี่สุมายังกินยังกินขนมอยู่เลยอะ
อืม
สมองนอน
ไม่อิ่มเลยเหรอ
อันนี้ห้องใครอ่ะ
ห้องหนูเองเลยแล้วปะ
อันนี้พี่พี่สมาหรือพี่โก้
เฮ้ย
เออ
ว่าจับจับ
อยู่ใน อยู่ใน
อันนั้นคือเซ็นเสร็จหมดแล้วปะ
พี่เล็ก
เอ๊ะหมดแล้วพี่
เข้ากล้องเร็ว
อันนี้หมดแล้วใช่ปะ
ยกปะ
อ่าพี่ยกให้
หมดแล้วเหรอลูก
โทษนะฮะ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเอาไป
โหหนักจริงหนัก
มีอันนี้อีกนะ
อันใหญ่อะจริง
อืม ไปแล้วนะ
thank you นะขอบคุณนะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับพี่เล็ก
ฝันดีครับ
วิลเลียมอยู่มากี่ วันไม่รู้เลยมีน้ำ
Good night ครับบ๊ายบาย
เออ
หล่อมาก
ฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ
เจอกันครับ
thank you
ไม่เซ็นเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมาแป๊บเดียวเซ็นไปถึงนี่แล้ว
ครับ
อุ้ยผมนั่งเซ็นสักพักแล้วครับพี่เฮีย
จริงเหรอ
ใช่ผมเซ็นช้า
พี่ว่าพี่เข้าไปอาบน้ำแค่แป๊บเดียวเองนะ แล้วก็ออกมา
ผมเข้าห้องปุ๊บผมเปิดกระเป๋าก่อนแล้วค่อยมา
เอาไว้ไหนดีวะเอาไว้ เอาไว้นี่ก่อนดีวะ
ทำไมทำได้งั้นเนาะ
อ่านคอมเมนต์ ไปเรื่อยๆ
ร้อนมาก
อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อย
ลองหน่อย
อีดาเขามากันอย่างวะ
อยากกลับมาพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้เหรอ
พี่อ๊อฟพี่เกียรติได้ข้าวเลยใช่ปะ
ได้อยู่ในห้อง
หนูมันน้ำเดือดแล้วนะลูก
ๆมา
รอบที่สองละ ร้อนเนาะ
พี่เอาน้ำเยอะปะ
เอาพอดี
เยอะ เอาเขาเรียกอะไรคุกคิก
มานี่มานี่
ไม่คุกคีครับ
ไม่ปุกปิ
ไม่ออกอ่ะ
ไม่มันต้องกดหรือเปล่า
กดไหนก่อนอ่ะ สักพักลวกเลย ร้อนปะวะ
มีคอนเออร้อนอยู่
โอ้ร้อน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  ถึงขอบปะ
พอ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 แล้ว
โอเคโอเคตามนั้นตามเชฟ
ไหนดูหน่อย
เฮ้ย
อีกนิดนึงได้ไหม
เห็นไหมล่ะ มันแห้งไป
อยากซดน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคได้
<laughs> ไม่ใช่เอาล้นนะ
อืมกลัวเหมือนกัน
ล้น
กดปะ
ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อฉันกด
เอาเอาจนขีดเนาะ
พอแล้ว อันนี้ อืมหมดแล้วก็
เละแน่ห้องกู
โล โลโก้มีสองด้านเลย
ไม่เป็นไร ไม่เห็นหรอกเห็นปะไหนคนว่า อ๋อ ขอบคุณนะ
วันนี้ไปไหนมาบ้างอ่ะ
แป๊บนึงนะกำลังกำลังนี่อยู่
วันนี้ กำลังปิดโลโก้อยู่
เอากุ้งไปเอากุ้งอร่อยมาก
มันปิดโลโก้ให้
เอาไปตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้
อืม อุ้ย
อย่างนี้ก็กินอย่างนี้ก็กินเองไม่ได้ดิ
ใช่เหรอพี่เพียง
อุ้ย อะไรนะ
โอ้ความหมาย
ฮะ
อะไรก็ได้อย่าเลยห้องพี่นะพี่ต้องนอนเนาะ ผมนอน
มันนอนแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องตื่น
วันนี้ไปไหนมาบ้าง
อ๋อขอบคุณนะที่ยัง
ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เพิ่งกลับมาลืมไปแล้วใช่ปะ
ไม่ลืม ยัง
อ๋อ เอ่อ ตื่นเช้าประมาณไม่เช้าหรอกก็เช้าอยู่เก้าโมง
กี่โมงเลย เช้า
เก้าโมงตื่นมา กิ้ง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 ถึง ถึงเที่ยงเลย
โอ้ตื่นเที่ยงเหอะทั้งนั้นอะ
<laughs> แล้วก็แล้วก็ออกไปกินติ่มซำ
ที่ไหน ที่ไหน
บอกไม่ถูกว่าที่ไหนน่าจะ สุขุมวิท แถวสุขุมวิทถ้าเป็นประเทศเอ้ยถ้าเป็นที่เรา เป็นสุขุมวิท ก็เสร็จปุ๊บติ่มซำเสร็จแล้วก็ไป เดิน ช้อปปิ้ง
เจออะไรมาบ้างเจอได้อะไรมาบ้าง
วันนี้วันนี้ไม่ได้อะไรแต่ว่าเมื่อวานได้
ได้อะไรมาจ้ะ
เมื่อวานได้ได้
ได้อะไรมา
<laughs> เมื่อวานได้แว่นมา
มาอะไร
เอ่อ จี ที เอ็ม
อ๋อโอเค
ใช่
จ้า
ใครมาอีกแล้ว
จี เอ็ม พี ป่ะ
มาห้องนี้แบบ
อืม
จี ที Gen
<laughs>
เขาเอาน้ำมาให้
เออช่างมันเถอะ
นั่นแหละ
เธอ
ผมว่าทุกคนรู้ G
วิลเลียมพี่เขาน้ำมาให้
ก็ใช่ไงผมก็เขามีแค่สองอะไม่คือ
ความหมายคืออะไรวะ
เขาเออช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรอืม
ไม่เป็นไรครับอุ้ยอันนี้น่าจะเป็น
นั่นแหละไป ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ทำไมถึงมาซื้อที่นี่
เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว
ได้แว่นมา
อ๋อใช่มันได้แว่นมากับได้เสื้อตัวหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบว่ารู้สึกว่าสวยดี เป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ต crop crop หน่อยๆไม่มันเท่ดีแล้วก็
อืมครบ
แล้วก็อ่ะมาวันนี้วันนี้ไป ไปกินติ่มซำแล้วก็ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเดินหาของที่อยากได้
อยากได้อะไร
ในกระเป๋า
กระเป๋าอะไร
คือช่วงเนี้ยรู้สึกว่าแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากได้กระเป๋าแบบอันนั้นละเขาเรียกอะไรสบายข้างอะ
Shoulder bag
เอออยากได้แบบหนีบหนีบ เขาเรียก
tote เหรอเอ่อ clutch
ไม่รู้ว่าเรียกอะไร นั่นแหละที่หนีบหนีบแบบดูตอแหลดี
อืม
ไม่ใส่ก็ได้ปะ
เออ แปลกๆผู้พูดคิดอะไรอยู่เมื่อกี้
เอาไม่ต่อเลย
เออ ใช่แล้วนั่นแหละรู้สึกว่า ได้แต่ว่าก็ไปดูมาแต่ว่าก็ แอบแพงไปหน่อย แต่มือสองนะแต่ก็แพงไปหน่อย
ของอะไร
ฮะ
ของอะไร
L
อ๋อ
L
โอเค
L กับ G ไม่มี L L คือแบรนด์หนึ่งแล้วก็ G คือแบรนด์หนึ่ง
อืม
G G O
แบรนด์ไลออนเหรอ
กล้อง
วิลเลียมส่งมาพี่ก็ได้
นั่น
กล้องมันถึงฉันปะ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ก็รู้สึกว่าสวยมากแต่ว่า
พี่จะสั่งอะไรมากินอ่ะ
นั่นแหละก็สวยดีแต่ก็ไม่ได้แล้วก็ไปดูพวกนาฬิกา
สั่งอะไรมากิน
นี่ขึ้นไปกับพี่เล็กหมดเลยปะ
ใช่ไปกับทั้งหมดเลยแหละ
ไม่สั่งแต่ข้าวผัดนะแต่เขาเอาพวกแบบ
ไปไปดูนาฬิกาไปดู
พรุ่งนี้เดินพรุ่งนี้เดินทางพรุ่งนี้เดินทางยังไงอะ
รถตู้
ไปตรงเพราะว่า
รถตู้ของพี่นี่ใช่ปะ
ไม่ต้อง
ใช่
มันมีฮ่องกง
ก็สะดวกดี แต่รถติดนิดหน่อย แล้วก็ฝนตก
ไปฝั่งฮาร์เบอร์ไป
เก็บเสร็จแล้ว
ใช่
ฝั่งเมนแลนด์หรือว่าอยู่ฝั่งซิมซาซุย
ฮาร์เบอร์ เขาเรียกฮาร์เบอร์อะเออเออแล้วก็อันนั้นนะอะไรนะ
อยู่ฝั่งซิมซาซุยปะ
อะไรนะ
ซิมซาซุยปะไม่รู้ก็ไม่กล้าออกพูดดังกลัวพูดผิด
พรุ่งนี้เขาเจอกันกี่โมงวะ
เออนั่นแหละครับเออตรงนั้นแหละใช่ก็เดินเดินแถวนั้น
ฮาร์เบอร์ซิตี้นั่นแหละเออใช่ใช่
ใช่
คอสเวย์เบย์อะ
ก็เดิน
เจอกันไม่
ฮะ
คอสเวย์เบย์
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่รู้จำไม่ได้
อะไรต่อ
นั่นแหละแล้วก็ ถึงนั้นแหละ แล้วก็ไปดูนาฬิกา ไปดู สร้อยข้อมือ ไปดู แล้วก็เข้าช็อปไปดูเอาไปดมน้ำหอมวันนี้ดม
อยากได้เยอะเหมือนกันนะ
วันนี้ดมน้ำหอมเยอะมาก ดมหลายแบรนด์มาก
อย่าพูด ไม่ต่าง
จริงเหรอ
สนามหูเอาแล้วติดใครมาแล้วเรื่องน้ำหอม
ไม่ได้เข้าเราอะ
จริงเหรอ
อืม
ดมอะไรบ้างอะ
โอ้เขาซื้อมาเกือบห้าขวดวันเนี้ย
จริงเหรอขอดูดิ
กับมึงนั่งก่อน
นะฮะเอ้ยไลฟ์อยู่ เดี๋ยวให้ดูกลับห้อง
ห้าขวดเลยเหรอ
กลับห้องก่อนเดี๋ยวให้ดู
รวยมาก โคตรรวยเลยอะห้าขวด
เรื่องน้ำหอมพอกันเลยถ้าพูดน้ำหอมปุ๊บหันมายิ้มเลย
ห้าขวดกี่บาทอะ
นี่ซื้ออันนี้มา tester
อืมเฮเตอร์ใครเขาซื้อกันนะ นั่นแหละเป็นลองน้ำหอม ลองแบบ อย่าหลายกลิ่นมากอะไรเงี้ย แล้วก็ แต่ก็ยังไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีมันเป็นกลิ่น mass ไปหน่อยแล้วคนแอบใช้เยอะไป
แบรนด์อะไรอ่ะ
เอ็ม เอฟ เค อันนี้ย่อยัง
อืมอาจจะยัง
จริงเหรอพี่ไม่รู้เหรอ
อ๋อรู้ละ
อ่า
โอเค
<laughs> ใช่คือชอบชอบแบรนด์นี้มากแล้วแบบ ฉีด แล้วก็แต่ว่ากลิ่นแอบ mass ไปนิดนึง แล้วไปลองกลิ่นใหม่มาแล้วก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็ไปลอง อ่ามีมีมันมีแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า ชอบชอบช็อปมากช็อปมันจะดำๆมืดๆหน่อยแต่ว่า ไม่ แต่น้ำหอมไม่ค่อยก็หอมดีแต่ว่ามันยังไม่ได้ test แล้วก็ไปลอง ไปลองตัวดีมา ตัวดี
อืม
อืมแล้วรู้สึกว่าเป็นลาย exclusive ของเขาแล้วแพงอยู่แบบขวดขวดละหมื่นหกอะ
อืม
แต่แต่กลิ่นก็เลิศคือกลิ่นอะพอ
คือมีตัวเดียวรู้ยังหมายถึงว่ามีร่างเดียว
ก็สมมตินี่อยากแบบ วันนี้อยาก้
โอ ยกล้าจะว่าน้อง
แม่บ้านพี่อะ น้ำหอมโคตรเยอะ
อะไร
เยอะกว่าผมอีกพี่โก้
ไม่ไม่ไม่อยากว่าคนเลย
ไม่รู้ไม่รู้
มี มีมีทอม มีมี
มีดี้
มีครี
ฮะ
ครี C R E E D ขี้เกียจย่อแล้วเหนื่อยอ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละนั่น
อ่ะเราเราวันนี้กินกินกี่กี่มือ
นี่กินกี่มื้อ
หรือว่าไม่ไม่นับมือย่อย
ก็ ก็ ก็สองมื้อ เพราะว่าก็มื้อมื้อหนักๆคือติ่มซำแล้วก็มื้อสุดสุดท้ายคือ เอ่อหม่าล่า หม่าล่าอร่อยมาก อิ่ม
กินที่ไหนนะหมาล่าเขาเขาเลือกร้านให้ใช่ปะ
ใช่เขาพาไปไปกินกับผู้จัด
ดีปะ
ดี คนเยอะด้วยมันอยู่ในห้างอะ
อ๋อเอ้ยแต่ว่าร้านอาหารที่อร่อยอร่อยส่วนใหญ่อยู่ในห้างหมดเลยครั้งที่แล้ว พี่มาก็กินในห้าง
แล้วห้างคนเยอะด้วย
แต่ว่าไม่เคยไปลองร้านแบบ local
กูจะบ้า
เอ้ยเอามาให้แล้วนะอันเนี้ย
ไม่หมดหรอ
อะไร
อยู่ในอยู่ในห้องอยู่ในกระเป๋า
อะไร
อันเนี้ย
ข้อมือ
อืม
มันแห้งหรือเปล่ามัน
เออพี่โก้
อะไรกัน
ไม่เห็น
ไม่เห็น
อยู่นี่อะ
อ๋อเหรอ
อยู่กับพี่อืม
อืมก็เอามา
กองเขา
ฮะ
กินกินกินเดี๋ยวจะได้นอน
<laughs> เกือบแล้ว
โอ้ อย่าเกิดในฮ่องโก้อะไรก็แล้วแต่อย่าเกิดในฮ่องโก้เนอะไป ไปเซ็นเซ็นเซ็นเฮ้ยแกหมดยังเนี่ย
อืมได้หมดแล้วจ้า
ถ้าพี่บอยบอกว่าทำไมไม่ช่วยพี่เขาพูดอยู่นั่นแหละ
ใครนะ
คือ ผมจะช่วยยังไงผมเซ็นลายเซ็นเขาไม่ได้
บอยต้วนเหรอ
ใบต้วน
ไม่เคยมาบอยต้วนอ่ะ
เออพี่บอยอยากมา
พี่หนึ่งพี่บอยจะอยากแบบนึงขอแบบเซ็นแบบว่า
ไม่ไม่
ให้หมดเป็นแบบ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีกำลังใจมันดูอย่าง
ไม่
เออ
เงี้ย
คือตอนในที่นอนอ่ะ
ทำไมหรอ
โอ้พี่เอาเอาข้าววางไว้บนนั้นเลย
พี่ตัวเล็กนิดเดียวพี่ก็นอนไปสี่แบบใช้พื้นที่อ่ะนิดเดียวพอ
ใช่สิฉันนอนคนเดียวไง นอนดีกว่านอนกับเจ๊ดีกว่า
หึ
พี่เล็กนอนกับใครอ่ะ
พี่สุมะ
อ๋อ
เมื่อวานไปร้านหนึ่งมาดีมาก
ร้านอะไรอ่ะ
เสีย โอ้ย เออ
อุ้ยข้าวผัดก็น่ากินนะ
เป็น
กระซิบก็ได้ถ้านั่นอ่ะ
อืม
ได้ยินไหมอ่ะ เออพี่เห็นใบ
อันนี้ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
<laughs> อันนี้ เพื่ออะไรวะ
ไม่ไม่ไม่พี่เห็นไอ้ ผีเสื้อปะที่ถ่ายลง story อะ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่สนใจกันเลย
เห็นก็ได้
นั่นแหละคือไปที่นั้นมาเมื่อคืน
อืม
แล้วดีแล้ว
เอาเร็ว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 หนัก
นี่ นี่ออเดอร์สิ่งสิ่งหนึ่งไปที่
ที่ถ่ายลงแอคหลักหรือแอคหลุม
โอ้อะไรเอ็กด้วย
แอคลาก
อ๋อโอเค
นั่นแหละแล้วแล้วเยอะจังอะเลย
เซ็นก่อนง่วงนอนแล้วเร็ว
นั่นแหละแล้วแบบว่า คือ
บอกว่าแบบอยาก
หนูเซ็นนี้ก่อนเลยอ่ะหยิบ
แล้ว
เสร็จกองเป็นกองมันไม่มีกำลังใจมันไม่มีกำลังใจ
กำลังใจอยู่ซ้ายมือ
แล้ว
เออถูกละ
คิมมี่นะต้องแล้วแล้วร้านอะ
โอเคจบ
วายโคตรดี
เซ็นก่อนอ่อย
นักร้องร้องเลิศ
อืม
เขาร้องแบบ
เอาไปเซ็นห้องตัวเองไหม
เขาร้อง shine bright like a diamond
เอาไปเซ็นห้องตัวเองไหมจะได้อยู่ด้วยกันที่
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อยู่กันสามคน
อืมอบอุ่น
ใช่สนุกดี
มา
นั่นแหละ ดีมากแล้วก็นี่ออเดอร์สิ่งสิ่งหนึ่งที่นานๆทีได้กินเพราะแพง แล้วมันจะมีแบบ
อะไรอ่ะ ไก่ทอดเหรอ
อืม
เฮ้ย
เป็นน้ำ เป็นของเหลว
น้ำส้ม
เอออร่อยดีแล้วแบบร้านมันจะแบบมี
ของเหลวสีอะไร
สีใสเหลืองๆหน่อย
เฮ้ยนี่คือชีสเหรอ
ชอบมาก
ๆแต่แล้วแบบมันต้องที่ร้านนะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบทุกคนต้องยืนแบบหลังจากสี่ทุ่ม ขึ้นไป ต้องทุกคนต้องยืนเพราะมันจะแบบเปลี่ยนเป็นแบบ ไวบ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละ มันจะสนุกขึ้น แล้วแบบมันต้องแบบมีเบียบ <laughs> มันต้องแบบมี minimum spend
ๆอืม
ใช่ไหมแล้วนี่ก็ออเดอร์นั้นไปแล้วก็ก็กินกับพี่เล็กพี่สุมะ
อืม
เสียดายว่ะพี่ไม่ได้มา
มินิมัมจะเป็นเท่าไหร่ อยากรู้
สองหมื่นห้า
บาท
ก็ขวดเดียว <laughs> ขวดนั้นนะ ขวดเดียวอะ